กลางดึกหลังเที่ยงคืนผ่านไปนาน ถนนสายรองตัดผ่านเขตอุตสาหกรรมเก่าเงียบไม่มีรถสวน ไฟถนนติดบ้างดับบ้างแสงส้มทอดยาวเป็นช่วงๆ รถบรรทุกส่งของสีขาวแล่นด้วยความเร็วคงที่ เครื่องยนต์เดินเรียบเสียงล้อบดกับยางมะตอยดังสม่ำเสมอ คนขับชื่อศักดิ์ อายุ 40 ต้นๆ รูปร่างแข็งแรงไหล่กว้าง รอยแผลเป็นยาวใต้คางเป็นของติดตัวจากอดีต สายตาอ่านถนนขาดรู้จังหวะเบรกรู้ระยะเสี่ยง เขาไม่ใช่คนขับรถธรรมดา ศักดิ์เคยติดคุก 7 ปี คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา เขารับโทษ เมื่อออกมาเริ่มชีวิตใหม่ งานส่งของกลางคืนคือทางเลือกเดียว ไม่มีใครถามประวัติไม่มีใครสนใจอดีต ที่นั่งข้างคนขับมีเด็กผู้หญิงอายุประมาณ 15 ชื่อเมษา ผมยาวรวบต่ำเสื้อฮู้ดสีดำ ดวงตานิ่งไม่วอกแวกไม่แสดงอารมณ์ มือขวาล้วงกระเป๋าเสื้อจับมีดพับเล่มเล็กเป็นนิสัย เมษาไม่ใช่เด็กขี้กลัว เธอโตมากับห้องเช่าแสงนีออน และข่าวอาชญากรรม แม่หายไปตั้งแต่ยังเล็ก ศักดิ์เลี้ยงลูกคนเดียวสอนกฎง่ายๆ อย่าไว้ใจใคร อย่าทำตัวเด่น ต้องรอดก่อนเสมอ คืนนี้เป็นงานส่งของรอบสุดท้าย ศักดิ์ต้องเอาพัสดุไปวางจุดพักสินค้า เขาเลี้ยวรถเข้าซอยแคบตามพิกัดในโทรศัพท์ ถนนลาดกรวดมีโกดังร้างเรียงราย จุดจอดที่ระบุไม่มีไฟไม่มีป้าย ศักดิ์ลดความเร็วจอดรถตามตำแหน่ง เครื่องยนต์ดับเสียงเงียบลงทันที ไม่ถึง 10 วินาที เสียงปืนดังขึ้น ไม่ใช่นัดเดียว แต่เป็นชุด เสียงดังชัดใกล้มาก ศักดิ์ดึงเมษาลงต่ำทันที ทั้งคู่ชะโงกมองผ่านกระจกหน้า ลานกว้างด้านหน้าโกดัง มีรถตู้สีดำจอดอยู่สามคัน ชายหกคนถูกบังคับให้คุกเข่ามือถูกมัด ปากถูกปิดด้วยเทป คนยิงใส่สูทเข้ม ถือปืนสั้นยิงทีละคน หัวกระแทกพื้นเลือดไหลเป็นทาง ไม่มีการถามไม่มีการต่อรอง นี่คือการเก็บพยาน ศักดิ์รู้ทันทีว่าตัวเองไม่ควรอยู่ตรงนี้ เขาเอื้อมมือบิดกุญแจรถ ไฟหน้ารถสว่างขึ้น เสียงปืนหยุด ทุกสายตาหันมาทางรถบรรทุก ชายคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ ต่อสายทันที ไม่กี่วินาทีถัดมา คำสั่งสั้นๆ หลุดออกจากลำโพง จัดการ รถตู้สองคันเปิดไฟสูงพร้อมกัน ปืนถูกยกขึ้น ศักดิ์เหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งออกจากจุดจอด เสียงปืนถล่มใส่ตัวรถ กระจกหลังแตก กระสุนเจาะตัวถัง เสียงโลหะดังสนั่น เมษาก้มต่ำมือยังจับมีด สีหน้าไม่เปลี่ยน รถตู้ไล่ตาม ความเร็วเพิ่ม ถนนแคบรถเสียหลัก กระสุนเจาะยางหน้า รถบรรทุกเสียการควบคุม หมุน ชนขอบทาง พลิกตะแคง เสียงเหล็กกระแทกพื้นดังลั่น ทุกอย่างหยุดลง ศักดิ์เลือดไหลจากหน้าผาก ยังมีสติ เขาดันประตูเปิด ลูกน้องเสี่ยมนสองคนวิ่งเข้ามา ปืนในมือตั้งใจยิงซ้ำ เมษาขยับก่อน เธอเปิดประตูด้านตัวเอง กระโดดลงพื้น พุ่งเข้าใส่คนที่ใกล้ที่สุด มีดแทงเข้าที่ลำคอ แรงเดียวจมเลือดพุ่ง อีกคนหันไม่ทัน เมษาเสียบซ้ำที่ซี่โครง บิดมีดดึงออก ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว ไร้เสียงร้อง ศักดิ์มองภาพนั้นเต็มตา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกเขาทำร้ายคน นี่คือครั้งแรกที่เธอฆ่าคนจนตาย รถตู้ถอยหนี ศักดิ์ดึงลูกขึ้นรถ เลือดเปื้อนมือเด็กสาว เมษามองมันนิ่งๆ ไม่มีอาการสั่น คืนนี้ งานส่งของจบลง ชีวิตปกติสิ้นสุด ตั้งแต่วินาทีที่รถคันนั้นจอดผิดที่ ศักดิ์รู้แล้ว เขากับลูกกำลังถูกลากเข้าสงคราม อย่างไม่มีทางหลบเลี่ยง รถบรรทุกที่เสียหายถูกทิ้งไว้ข้างทาง ศักดิ์พาเมษาเดินลัดเข้าพื้นที่ชุมชนร้าง อาคารปูนสองชั้นเรียงติดกัน ประตูเหล็กพัง หน้าต่างแตก พื้นเต็มไปด้วยขยะ เศษแก้วและรอยไหม้เก่า บริเวณนี้เคยเป็นแคมป์คนงาน โครงการหยุดไปนาน ไม่มีคนอยู่ ไม่มีไฟ เหมาะสำหรับหลบซ่อน ศักดิ์เลือกบ้านหลังหนึ่ง ประตูไม้ผุแง้มได้พอให้เข้า เขาดึงลูกเข้าไปด้านใน ปิดประตูอย่างระวัง ความเงียบเข้าครอบคลุม มีเพียงเสียงลมหายใจของคนเป็นพ่อ เมษายืนนิ่ง เลือดที่เปื้อนมือแห้งกรัง ไม่มีน้ำตา ไม่มีอาการตื่นตระหนก ดวงตาจับจ้องไปข้างหน้า ศักดิ์มองภาพนั้นอย่างชัดเจน เขาเคยเห็นคนตายมาก่อน ในเรือนจำ ในคืนที่ต้องเอาตัวรอด ภาพวันนี้ไม่ต่างจากวันก่อน สิ่งที่ต่างคือคนลงมือ เป็นลูกของเขา ศักดิ์หยิบผ้าขี้ริ้วจากพื้น เช็ดเลือดออกจากมือเมษา เด็กสาวปล่อยให้ทำโดยไม่ขัดขืน เมษาเติบโตมากับชีวิตที่ไม่ปกติ ตอนอายุ 8 ขวบ เด็กชายในห้องเช่าข้างๆ พยายามทำร้ายเธอ เมษาใช้กรรไกรแทง ศักดิ์รับผิดแทน คดีนั้นคือจุดเริ่มต้นของโทษจำคุก ศักดิ์ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครได้รู้ รวมถึงเมษา เขาคิดว่าการเงียบคือการปกป้อง คืนนี้พิสูจน์ว่าเขาคิดผิด เสียงเครื่องยนต์ดังไกลออกไป ศักดิ์ปิดโทรศัพท์ นั่งหลังพิงผนัง หยิบปืนเก่าที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าข้างตัว เขารู้ว่าคนที่ตามมาไม่ใช่มือสมัครเล่น คำสั่งเก็บพยานมาจากระดับบน คนชื่อเสี่ยมน เสี่ยมนคือเจ้าของเครือข่ายค้ายา ธุรกิจบังหน้าเป็นบริษัทขนส่ง มีตำรวจ นักการเมือง ข้าราชการอยู่ในมือ ใครเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น จะจบลงเหมือนศพหกคนในโกดัง ศักดิ์กลายเป็นเป้าหมาย เมษากลายเป็นภาระที่เขาต้องพาให้รอด ตัดภาพไปอีกฟากหนึ่งของเมือง เช้าเริ่มต้นในสำนักงานอัยการ ไฟนีออนสว่าง แฟ้มคดีถูกวางเรียง พิมพ์ อัยการหญิงวัย 30 ต้น สายตาคม บุคลิกนิ่ง เธอรับคดีฆ่าหมู่จากตำรวจสืบสวน ศพหกศพ ไร้ชื่อ ไร้ประวัติ ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีปลอกกระสุน ไม่มีภาพจากกล้องในพื้นที่ ทุกอย่างถูกลบอย่างเป็นระบบ พิมพ์เปิดไฟล์ภาพสุดท้าย เป็นภาพจากกล้องถนนห่างจากจุดเกิดเหตุหลายร้อยเมตร รถบรรทุกส่งของสีขาว ทะเบียนไม่ชัด คนขับไม่เห็นหน้า ภาพเดียว หลักฐานเดียว พิมพ์รับรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา การลบข้อมูลระดับนี้ต้องมีคำสั่ง คดีนี้ไม่ต้องการคนสืบ กลับมาที่ชุมชนร้าง ศักดิ์ลุกขึ้น ตรวจพื้นที่รอบบ้าน เขาพบรองเท้าบูทใหม่ รอยเท้าสด พวกมันยังอยู่ใกล้ เมษาหยิบมีดขึ้นมา ยืนชิดกำแพง ท่าทางพร้อม เสียงปืนดังขึ้นนอกบ้าน กระสุนเจาะผนัง ฝุ่นปูนฟุ้ง ศักดิ์ยิงสวนผ่านช่องหน้าต่าง คนหนึ่งล้ม อีกสองคนถอย การปะทะเกิดขึ้นในพื้นที่แคบ ศักดิ์ใช้ประสบการณ์ เมษาใช้สัญชาตญาณ มีดแทง ปืนลั่น ร่างคนล้มลงอีก เสียงรถเร่งเครื่องหนี ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ศักดิ์หันไปมองลูก เมษายืนหอบเล็กน้อย มือยังถือมีด ไม่มีอาการตกใจ เขาเริ่มเข้าใจ เด็กคนนี้ไม่ร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเข้มแข็ง แต่เป็นเพราะโลกแบบนี้คือสิ่งที่เธอรู้จักตั้งแต่ต้น รุ่งเช้า ศักดิ์พาเมษาออกจากชุมชนร้าง ทั้งคู่เปลี่ยนเสื้อผ้า ทิ้งร่องรอยให้มากที่สุด จุดหมายคือโกดังเก่าริมคลอง สถานที่ที่ศักดิ์รู้จักดี เขาเคยทำงานที่นี่ ก่อนถูกจับ ก่อนชีวิตพัง ในเรือนจำ ศักดิ์ไม่ได้อยู่ด้วยการก้มหน้า เขาอยู่ได้เพราะรู้จักคน หนึ่งในนั้นชื่อเดชา อดีตนักโทษคดีปล้น เป็นคนกลางในโลกมืด รู้จักเส้นทางหาอาวุธหาเงิน และรับงานสกปรก เดชาออกมาก่อนศักดิ์ 2 ปี ยังวนอยู่ในธุรกิจผิดกฎหมาย คืนนี้คือทางเลือกเดียว ศักดิ์ต้องการข้อมูล ต้องการทางหนี ต้องการเวลา โกดังเงียบ กลิ่นน้ำมันเก่า พื้นเปื้อนคราบสนิม เดชายืนรอ สีหน้ายิ้ม คำพูดเป็นมิตร ท่าทางไม่เร่ง เขาพูดถึงเงินค่าหัว พูดถึงชื่อเสี่ยมน พูดถึงราคาที่คนพร้อมจ่าย ศักดิ์ฟัง ไม่พูด มือจับปืนแน่น ดีลนี้ไม่ใช่ความช่วยเหลือ เป็นการขาย เดชาส่งสัญญาณ ชายสี่คนโผล่ออกมาจากด้านหลัง ถือปืน ถือเหล็ก การปะทะเกิดขึ้นทันที ศักดิ์ยิงก่อน กระสุนเจาะอกคนหนึ่ง อีกคนพุ่งเข้ามา เมษาหยิบเหล็กแหลมจากพื้น เสียบเข้าที่ลำคอ แรงเดียว เลือดพุ่ง เสียงกระแทก เสียงหอบ เสียงเนื้อปะทะเหล็ก เดชาถอยหยิบปืนขึ้น เมษาขว้างเหล็กใส่มือ ปืนหลุด ศักดิ์เข้าประชิด ต่อย ยิงซ้ำ ศพสามร่างนอนแน่นิ่ง เดชาบาดเจ็บ ยังหายใจ ศักดิ์ไม่ยิงซ้ำ เขาต้องการข้อมูล เดชาบอกเส้นทาง บอกจุดพัก บอกว่าค่าหัวเพิ่มขึ้น ก่อนเดินออก ศักดิ์หยุดหันมามองลูก เขาไม่ได้สอนด้วยคำพูด เขาจับมือเมษา ปรับท่าจับเหล็ก ปรับองศา สอนตำแหน่งที่จบเร็ว พิมพ์ไม่หยุดสืบ แม้คำเตือนจะมาเป็นทางการ แฟ้มคดีถูกย้าย เจ้าหน้าที่ปฏิเสธให้ข้อมูล เธอใช้เส้นทางของตัวเอง กล้องถนน ข้อมูลรถ เส้นทางขนส่ง ชื่อศักดิ์ปรากฏขึ้น อดีตนักโทษ ปัจจุบันคนขับรถกลางคืน พิมพ์ตามไปถึงอพาร์ตเมนต์เก่า ห้องว่าง เพื่อนบ้านไม่รู้จัก ไม่มีใครกล้าพูด เธอเริ่มมั่นใจ ชายคนนี้ไม่ใช่มือสังหารรับจ้าง คืนเดียวกัน ลานจอดรถสำนักงานอัยการ ไฟสลัว พิมพ์เดินไปที่รถ เสียงฝีเท้าเร่งไม้กระบองฟาด เธอล้ม เลือดไหล คนร้ายไม่พูด ลงมืออย่างเป็นงาน เสียงปืนดัง ศักดิ์โผล่จากด้านข้าง ยิงใส่คนร้ายร่างล้มลง เขาไม่ได้ตั้งใจช่วย เขาตามรอยคนกลุ่มเดียวกัน พิมพ์มองศักดิ์ ทั้งสองรู้ทันที ศัตรูเดียวกัน ศักดิ์พาเธอหนี ในรถ พิมพ์เห็นเมษานั่งนิ่ง มือจับมีด ดวงตาไม่ไหวหวั่น พิมพ์เข้าใจแล้ว กฎหมายไม่ใช่เกราะ อำนาจไม่อยู่ข้างความถูกต้อง ตั้งแต่วินาทีนั้น รัฐไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไป ตลาดสดเก่าถูกปิดกิจการมานาน กลางวันขายผัก กลางคืนเปลี่ยนเป็นพื้นที่ค้าของผิดกฎหมาย ศักดิ์รู้จักที่นี่จากสมัยก่อนเข้าเรือนจำ เงินสด อาวุธ คนพร้อมฆ่า ทุกอย่างหาได้ในคืนเดียว เขาพาเมษาเข้าทางด้านหลัง พิมพ์รออยู่ในรถ เธอไม่เหมาะกับพื้นที่นี้ กลิ่นคาว กลิ่นสนิม เสียงคนต่อรองดังปะปน แสงไฟหลอดเดียวส่องโต๊ะวางปืน ศักดิ์ต้องการเงิน ต้องการปืนเพิ่ม ต้องการเส้นทางหนี คนขายจำเขาได้ ข่าวค่าหัวแพร่สะพัดรวดเร็ว สายตาหลายคู่จับจ้อง เสียงตะโกนดังขึ้น ประตูเหล็กถูกปิด ลูกน้องเสี่ยมนโผล่รอบทิศ ไม่มีการเจรจา ปืนลั่น เสียงดังถี่ คนล้มกลางแผงปลา ศักดิ์ยิงเปิดทาง เมษาพุ่งเข้าใส่ มีดแทงซ้ำฟันข้อมือ เสียบซี่โครง เลือดกระเด็นเปื้อนพื้นซีเมนต์ คนวิ่งหนี คนล้มตาย เมษาขยับเร็วแม่นยำ ดวงตานิ่งตลอดการลงมือ ศักดิ์เห็นชัด ทักษะของลูกพัฒนาเร็ว เร็วเกินวัย ตลาดแตก เสียงปืนเงียบลง เหลือร่างนอนนิ่งหลายร่าง พ่อกับลูกหนีออกด้านหลัง เงินสดอยู่ในกระเป๋า อาวุธอยู่ในมือ พิมพ์เห็นภาพนั้นจากในรถ เด็กสาวที่เพิ่งฆ่าคน ท่าทางสงบ ไม่มีอาการสั่น ความกลัวเกิดขึ้นไม่ใช่ต่อศัตรู แต่เกิดกับเด็กที่นั่งอยู่เบาะหลัง เสี่ยมนไม่รอช้า เขาเปลี่ยนเกม ข้อมูลของเมษาถูกขุด ชื่อแม่ปรากฏ หญิงคนหนึ่ง อดีตคนรักของศักดิ์ ทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังเล็ก เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนที่อยู่ คิดว่าหลุดพ้น ลูกน้องเสี่ยพาตัวมาในคืนเดียว ห้องเก็บของในคฤหาสน์ เธอถูกมัด ปิดปาก คลิปวิดีโอถูกส่งมา ข้อเสนอชัด แลกชีวิต แลกหลักฐาน ศักดิ์ไม่รอ เขาขับรถฝ่าด่าน เมษานั่งข้าง พิมพ์ขอไปด้วย คฤหาสน์มีการ์ด ปืนครบ ระบบพร้อม ศักดิ์บุกเข้าไป ยิงเปิดทาง เมษาแทงคนเฝ้าประตู เลือดเปื้อนกำแพง พวกเขาไปถึงห้องเก็บของ ประตูเปิด หญิงคนนั้นนั่งอยู่ ผมยุ่ง หน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำ เมษาหยุด สายตานิ่ง เสียงปืนดัง ลูกน้องเสี่ยยิงจากด้านหลัง กระสุนเจาะอกหญิงคนนั้น ร่างล้มลงทันที ทุกอย่างหยุด ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีน้ำตา ศักดิ์ยิงสวน คนร้ายล้ม ห้องเงียบอีกครั้ง เมษายืนมองศพ นิ่ง มือกำมีดแน่น เธอก้มลง เช็ดเลือดออกจากคมมีด คำพูดสั้นหลุดออกมา ทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องตาย ศักดิ์เข้าใจทันที คืนนี้เป็นจุดเริ่มของการล้างบาง อู่ซ่อมรถริมทางหลวงถูกทิ้งร้างมานาน หลังคาสังกะสีเป็นรู พื้นคอนกรีตเต็มไปด้วยคราบน้ำมัน ศักดิ์เลือกที่นี่ สถานที่เงียบ ไม่มีคนถาม ไม่มีคนจำ รถบรรทุกสีขาวจอดอยู่กลางอู่ สภาพภายนอกยังดูเป็นรถส่งของทั่วไป ภายในถูกถอดเบาะ ถอดผนัง เสริมเหล็ก ติดแผ่นกันกระสุน ช่องเก็บอาวุธซ่อนใต้พื้น ศักดิ์ทำงานอย่างชำนาญ ประสบการณ์จากอดีต จากคืนที่ต้องเอาตัวรอด ทุกชิ้นส่วนมีเหตุผล ทุกการดัดแปลงมีเป้าหมาย เมษายืนดู เธอเรียนรู้จากการมอง จากการจดจำ พิมพ์อยู่ห่างออกไป สีหน้าตึง รถคันนี้ไม่ใช่ยานพาหนะอีกต่อไป มันคือเครื่องมือสังหาร คืนแรกเริ่มทันที ลูกน้องเสี่ยมนสามคนออกจากบ่อน รถเก๋งสีดำแล่นบนถนน ไฟท้ายสว่าง รถบรรทุกเร่งเครื่อง พุ่งชนด้านข้าง โลหะปะทะโลหะ เสียงดังสนั่น ศักดิ์ลงจากรถยิงซ้ำ ไม่เปิดโอกาส เมษาปิดงานด้วยมีด รวดเร็ว แม่น ไร้เสียง ศพถูกลากขึ้นรถ วางเรียงราบ ประตูปิด เช้ามืด รถส่งของคันเดิม จอดหน้าคฤหาสน์เสี่ยมน กล่องไม้ถูกวางไว้ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีข้อความ การ์ดเปิดกล่อง ร่างหนึ่งนอนแน่นิ่ง รอยแผลชัด คืนถัดมา เหตุการณ์ซ้ำ เป้าหมายใหม่ วิธีใหม่ บางคืนเป็นการไล่ล่าบนทางด่วน รถบรรทุกพุ่งเบียด บังคับให้ชนขอบทาง เสียงปืนตามมา บางคืนเป็นซอยแคบ รถตู้ถูกอัดติดกำแพง เมษาลงมือในพื้นที่จำกัด ไม่มีใครหนี ศพถูกส่งกลับเสมอ จำนวนเพิ่มขึ้น รูปแบบต่างกันนะ จังหวะไม่คาดเดา ข่าวเริ่มกระจาย ลูกน้องไม่รับงาน โทรศัพท์ไม่รับสาย เส้นทางขาด ในคฤหาสน์ เสี่ยมนนั่งเงียบ หน้าจอแสดงภาพกล้องวงจรปิด รถส่งของสีขาวปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่เคยสั่งฆ่า เริ่มไม่ออกจากบ้าน ปืนอยู่ใกล้มือ ยามเพิ่มจำนวน ความมั่นใจหายไป ความกลัวเข้ามาแทนที่ ศักดิ์รู้ว่ากลยุทธ์ได้ผล เมษารู้สึกถึงอำนาจ พิมพ์เริ่มเข้าใจว่าการหยุดครั้งนี้ต้องจบให้เด็ดขาด รถส่งของยังวิ่ง เส้นทางยังเปิด รายชื่อยังไม่หมด สงครามเปลี่ยนฝั่ง จากการหนีกลายเป็นการล่า และเสี่ยมนรู้แล้ว คนที่เขาพยายามเก็บ กำลังส่งความตายกลับคืนมาให้เขา เช้าเริ่มต้นด้วยข่าวด่วน ทุกช่องรายงานพร้อมกัน ภาพจากกล้องวงจรปิด รถส่งของสีขาว ภาพศพหลายร่าง คำบรรยายสั้นกระชับชี้นำ พิมพ์เป็นคนส่งข้อมูลออกไป เอกสารเส้นทางเงิน รายชื่อบริษัทบังหน้า หลักฐานการลบไฟล์ ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งให้สื่ออิสระ ไม่ถึง 1 ชั่วโมง กระแสเปลี่ยน ข่าวใหม่มาแทนที่ พาดหัวกล่าวหาว่าอัยการหญิงสมรู้ร่วมคิดกับแก๊งฆ่า ภาพพิมพ์ถูกตัดต่อ เสียงถูกบิด เรื่องราวถูกเขียนใหม่ หมายจับออกอย่างรวดเร็ว ชื่อศักดิ์ ชื่อเมษา ชื่อพิมพ์ ขึ้นจอทุกสถานี ตำรวจตั้งด่าน ทหารออกตรวจ ถนนสายหลักถูกปิด ตรอกซอยเต็มไปด้วยสายตา ศักดิ์เห็นทุกอย่างจากหน้าจอในร้านสะดวกซื้อ เขาไม่แปลกใจ ระบบเลือกข้างชัดเจนตั้งแต่แรก รถส่งของออกวิ่ง เส้นทางเปลี่ยนทุก 10 นาที พิมพ์นั่งเบาะหลัง สีหน้าแน่น ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีข้อแก้ตัว รถคันหนึ่งขับปาดหน้า เสียงไซเรนดัง ปืนถูกชัก ศักดิ์เร่งเครื่อง ชนแผงกั้น รถเสียหลัก ตำรวจล้ม เมษาลงจากรถ มีดในมือ จังหวะเร็ว สั้นจบ กล้องร้านค้า กล้องถนน กล้องรถ จับภาพทุกองศา ไม่มีการปิดบัง ไม่มีการหนีภาพ ศพนอนกลางถนน ผู้คนถอย โทรศัพท์ยกขึ้นถ่าย เสียงปืนดังอีกชุด ศักดิ์ยิงตอบโต้ รถพุ่งออกจากจุดปะทะ ภาพทั้งหมดถูกส่งตรง แพร่กระจาย ไม่มีใครคุม พิมพ์มองภาพสดจากหน้าจอ ชื่อของเธอกลายเป็นคำด่า สถานะกลายเป็นผู้ร้าย เมืองนี้ไม่มีใครเป็นกลาง ศักดิ์รู้ว่าเกมเข้าสู่ช่วงสุดท้าย การล่ากลายเป็นสาธารณะ การฆ่ากลายเป็นหลักฐาน เมษานั่งเงียบ มีดวางบนตัก ดวงตาจับถนนข้างหน้า รถส่งของหายไปในทางแยก ทิ้งภาพเลือดไว้กลางเมือง ฝนตกปรอยๆ รถส่งของจอดใต้สะพาน ไฟหน้าเปิดค้าง เครื่องยนต์ดับ ศักดิ์นั่งนิ่ง มือวางบนพวงมาลัย พิมพ์นั่งเบาะหลัง เมษาอยู่นอกตัวรถ ยืนดูสายน้ำไหลผ่านพื้นคอนกรีต ความเงียบยาวนาน พิมพ์เป็นคนเริ่ม เธอเปิดแฟ้มบางๆ ภาพถ่ายเก่า รายงานคดีเด็ก เหตุการณ์เมื่อ 7 ปีก่อน เด็กหญิงอายุ 8 ใช้กรรไกรแทงชายคนหนึ่ง จุดสำคัญ การป้องกันตัว การลงมือแม่น ไม่มีความตื่นตระหนก ศักดิ์รับสารภาพ รับโทษเข้าเรือนจำ เมษาคือเด็กคนนั้น ศักดิ์ไม่ปฏิเสธ เขาเลือกเงียบ เลือกแบกรับ เขาเชื่อว่าการห่างจากลูกคือการปกป้อง พิมพ์รู้ความจริงจากแฟ้มลับ คดีถูกปิดเร็ว ชื่อผู้เสียหายหายไป คำสั่งมาจากระดับบน เธอเลือกเก็บ ไม่รายงาน ไม่เปิดเผย ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้า ใหญ่กว่ากฎหมาย ใหญ่กว่าตำแหน่งอัยการ เมษาหันกลับมา สีหน้านิ่ง ไม่มีคำถาม เรื่องราวทั้งหมดคือชีวิตที่เธอรู้จัก ศักดิ์ลุกจากรถเดินไปหาลูก เขามองเด็กสาวตรงหน้า ร่างกายแข็งแรง สายตาเฉียบคม ท่าทางมั่นคง ความจริงชัดเจน ลูกเขาไม่ใช่เหยื่อ เป็นผู้รอดชีวิต ข่าวการเคลื่อนไหวหลุดออกมา เสี่ยมนเตรียมออกนอกประเทศ ท่าเรือเอกชน เรือสินค้าติดอาวุธ เส้นทางเปิด ศักดิ์ไม่รอช้า รถส่งของมุ่งหน้าทันที ท่าเรือเต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์ ไฟสปอตไลท์ส่องสว่าง ยามถือปืนเดินตรวจ เสียงปืนดังเป็นสัญญาณ ศักดิ์ยิงเปิดทาง รถพุ่งชนแผงเหล็ก การปะทะเริ่มขึ้น กระสุนแลกรัวที ร่างล้ม เสียงโลหะกระทบ เมษาลงจากรถ มีดในมือ การเคลื่อนไหวเร็ว ต่อเนื่อง แม่น เธอเปลี่ยนตำแหน่ง เลือกเป้าหมาย จบงานด้วยท่าทีสงบ ศักดิ์ยิงคุมพื้นที่ พิมพ์ตามหลัง ถือปืนยังไม่ชำนาญ เสียงปืนจากหอเฝ้า กระสุนพุ่งออก พิมพ์ล้มเลือดไหล ศักดิ์ตะโกนเรียก ลากเธอหลบ เมษาหันไปดวงตาแข็ง การลงมือรุนแรงขึ้น ศพเพิ่ม จังหวะเร็ว ไม่มีการหยุด ศักดิ์มองภาพนั้น หัวใจหนัก ลูกสาวกำลังก้าวไกลเกินควบคุม เสียงเรือดัง เสี่ยมนใกล้หนี ศักดิ์รู้ เวลาหมด เมษาหยุดยืน ลมหายใจสม่ำเสมอ มือเปื้อนเลือด สีหน้าเฉย เธอไม่ได้ลงมือเพื่อเอาตัวรอดอีกแล้ว คืนนี้ ท่าเรือกลายเป็นสนามรบ และศักดิ์เริ่มเข้าใจ ศัตรูที่อันตราย อาจไม่ใช่คนที่เขากำลังล่า ท่าเรือกลับเข้าสู่ความสงบ เปลวไฟจากโกดังที่พังถล่มยังลุกไหม้อยู่ไกลออกไป แสงส้มกระพริบเป็นระยะ เสียงโลหะร้อนแตกร้าวดังเป็นครั้งคราว พิมพ์นอนพิงตู้คอนเทนเนอร์ ลมหายใจยังสม่ำเสมอ เลือดซึมออกจากบาดแผลบริเวณสีข้าง สีหน้าซีด สายตายังรับรู้ทุกความเคลื่อนไหวรอบตัว ศักดิ์เดินตรวจพื้นที่อย่างระมัดระวัง ปืนอยู่ในมือ นิ้วแตะไก ประสบการณ์หลายปีสั่งให้เขาไม่วางใจความเงียบ เมษายืนอยู่ห่างออกไป มีดในมือเปื้อนเลือดสดๆ ท่าทางสงบเกินวัย ดวงตาจับจ้องไปที่พิมพ์อย่างไม่ปิดบัง ศักดิ์มองเห็นภาพนั้น เข้าใจในทันที ลูกสาวกำลังประเมินสถานการณ์ คนบาดเจ็บคือภาระ เมษาก้าวเข้าใกล้ ปลายมีดลดระดับ ท่วงท่าบอกชัดถึงความตั้งใจ การตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วในใจของเธอ ศักดิ์ขยับเข้าขวาง ปืนยกขึ้นในระดับอก น้ำเสียงหนักแน่น หยุด พ่อลูกยืนเผชิญหน้ากัน ระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าว สายตาปะทะกันโดยไม่หลบ ศักดิ์พูดถึงเหตุผล พูดถึงการรอดชีวิตโดยไม่ต้องล้างทุกอย่างด้วยเลือด เมษานิ่ง คำตอบอยู่ในแววตา โลกของเธอไม่มีพื้นที่สีเทา มีเพียงผู้ที่ยังยืนอยู่กับผู้ที่ล้มลง ศักดิ์ก้าวเข้าไป คว้าข้อมือลูกสาว แรงปะทะเกิดขึ้นทันที มีดหลุดจากมือกระทบพื้นโลหะเสียงดัง การต่อสู้เกิดขึ้นในระยะประชิด รวดเร็ว รุนแรง ศักดิ์ใช้ประสบการณ์จากสนามจริง เมษาใช้สัญชาตญาณที่ผ่านการหล่อหลอมจากความรุนแรง หมัดพุ่ง ศอกสวน การจับทุ่มกระแทกพื้น เสียงเนื้อกระทบโลหะดังก้องในความมืด ปลายมีดเฉือนแขนศักดิ์ เลือดไหลลงตามแขนเสื้อ เขายังคงยืนไม่ถอย ศักดิ์ล็อกตัวลูกสาว กดร่างลงกับพื้น แรงทั้งหมดถูกถ่ายลงไปในท่าควบคุม น้ำเสียงชัดเจน หยุดตรงนี้ เมษานิ่งไป แรงต้านค่อยๆ ลดลง สายตาเปลี่ยน ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ เป็นการรับรู้บางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ศักดิ์ผูกผ้าห้ามเลือดให้พิมพ์อย่างรวดเร็ว อุ้มร่างที่อ่อนแรงขึ้นรถ การตัดสินใจชัดเจน ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังในคืนนี้ เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลัง กลางดึก รถบรรทุกสีขาวแล่นด้วยความเร็วสูง เครื่องยนต์คำรามฝ่าถนนเปลี่ยว เป้าหมายชัดเจน คฤหาสน์ของเสี่ยมน รั้วเหล็กสูงตระหง่าน ยามถืออาวุธครบมือ กล้องและระบบรักษาความปลอดภัยทำงานตลอดเวลา ศักดิ์เหยียบคันเร่งจนสุด รถพุ่งชนประตูรั้ว โลหะบิดงอ เสียงระเบิดของแรงกระแทกดังสนั่น การยิงเริ่มขึ้นทันที กระสุนพุ่งใส่รถจากทุกทิศ ศักดิ์ยิงตอบผ่านกระจกหน้า รถฝ่ากลางลานคฤหาสน์อย่างไม่ชะลอ เมษากระโดดลงจากรถ มีดอยู่ในมือ การเคลื่อนไหวแม่นยำ รวดเร็ว ยามล้มลงต่อเนื่องโดยแทบไม่มีเสียงร้อง ศักดิ์บุกเข้าตัวอาคาร ยิงเปิดทางทีละจุด ไฟเริ่มลุกจากการปะทะ ควันหนาทึบปกคลุมโถง เสี่ยมนถอยหนีขึ้นชั้นบน ศักดิ์ตามติดไม่ปล่อย สองคนเผชิญหน้ากันในห้องทำงานที่หรูหรา ไม่มีคำพูดใดหลงเหลือ มีเพียงการปะทะของร่างกาย หมัดแลกหมัด ร่างกระแทกผนัง ศักดิ์ทิ้งอาวุธใช้มือเปล่า บีบ กด ถ่ายทอดแรงทั้งหมดลงไป เสี่ยมนหมดแรง ร่างทรุดลงกับพื้น ลมหายใจสุดท้ายจบลงตรงนั้น เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลัง คนที่ยิงศักดิ์คือ มือปืนของเสี่ยมนที่ยังเหลือรอดอยู่ในคฤหาสน์ กระสุนเจาะลำตัวศักดิ์ ทำให้เขาล้มลง แต่ยังแข็งใจยิงสวนกลับไป กระสุนเจาะหน้าผากอย่างแม่นยำ ร่างทรุดไร้ลมหายใจ ไฟลุกลามมากขึ้น ควันหนาท่วมทั้งห้อง ศักดิ์พยายามยันตัว สายตามองไปที่ประตู เห็นเมษายืนอยู่ เขายกมือส่งสัญญาณให้ออกไป เมษาหยุดนิ่ง มองพ่อ รับรู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูด เธอถอย หายออกไปท่ามกลางเปลวไฟ พิมพ์ถูกพาออกมาก่อน รถฉุกเฉินมาถึงในเวลาต่อมา ชีวิตรอดมาได้อย่างหวุดหวิด รุ่งเช้า ข่าวรายงานเหตุไฟไหม้คฤหาสน์ เครือข่ายค้ายาถูกทำลาย สาเหตุถูกสรุปเป็นอุบัติเหตุภายในกลุ่ม ชื่อของศักดิ์ไม่ถูกกล่าวถึง ชื่อของเมษาไม่ปรากฏในบันทึกใดๆ หลายสัปดาห์ผ่านไป เมืองชายแดนแห่งหนึ่ง เด็กสาวเดินผ่านสถานีรถโดยสาร กระเป๋าใบเล็กสะพายข้าง มีดเล่มเดิมซ่อนอยู่ใกล้ตัว เธอไม่หันกลับ ไม่ทิ้งร่องรอย เส้นทางข้างหน้าถูกเลือกแล้ว วงจรแห่งความรุนแรงยังคงเคลื่อนไหวต่อไป หากตราบใดที่เธอถูกรังแก